นี่โดนแล้วทุกคนโดนแล้วโดนแล้ว ตัวนี้อย่าหมดแล้วกัน เนี่ยกัดแล้วกัดแล้วทุกคนเนี่ยไง กัดแล้วเราก็ยัดเลย อยู่นะครับผมอยู่แล้วครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว กดเข้าป่าด้วย อยู่เฮ้ยตามมาตอนแรกเป็นไง กระสูบต้นน้ำรอดักกินลูกปลาตรงก้นห้วยนะทุกคน นี่ เราได้ไปแล้วครับ1แต้ม ทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีเหยื่อก่อน มันเราเคาะสีเขียวบ่อยๆเหมือนเขาจะรู้นะครับ สีส้มไปด้วยเลย ดูสินู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ตามไปก่อน อยู่เลยทุกคนอยู่แล้วโอ้ย กดเข้าต่อ โอ้ใส่ดีตัวนะครับทุกคน กระสูบต้นน้ำ รอดักกินลูกปลาตรงก้นห้วยนะทุกคน นี่ เราได้ไปแล้วครับ1แต้มตัวนี้กลายเป็นสีเขียวนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดูบ้างนะครับทุกคน ขนาด3เซนนี่แบบโดนทุกไซส์นะฮะเดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปนะครับเพราะว่าเราได้ตัวใหญ่ไปแล้ว1ตัวพอลาบแล้วครับ เผื่อถ้าเกิดได้ไซส์โลอีกตัวอาจจะเก็บนะไป ไปขอบคุณครับ นี่ทุกคน น้ำห้วยออกแบบนี้นะครับแล้วก็มาชนกับแม่น้ำปิงนะทุกคนเดือดสุดๆเดี๋ยวเราไปตกต่อกัน เดือดไม่ไหวแล้ว เนี่ยกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วทุกคนเนี่ยไง โอ้โห เดือดไม่ไหวแล้วตัวนี้สีสวยด้วยนะ ปลาขึ้นตรงฝั่งนู้นเราเก็บตัวนี้ก่อน ฮึบโอ้โห ไม่ต่ำกว่า30แต้มแล้วมั้งครับวันนี้ สีเดิมนะครับ สีเงินสีเงินเด็ดสุดนะผมว่านะเพราะว่ามันเหมือนปลาจริงมากๆนะครับ ส่วนสีส้มกับสีเขียวอะได้แค่ช่วงแรกๆนะช่วงหลังมานี่ระแวงสุดๆเลย ตีจุดเดิมนะครับปลากระสูบมันจะวนๆอยู่แถวนี้นะครับพอกินเสร็จปุ๊บก็วนออกแล้วก็ตีไล่ลูกปลาเข้ามาวนกัดอีกทีนึง แต่ผมก็ตกบ่อยตกบ่อยอยู่นี่แหละ พอเราได้กระสูบไซโลมาแล้วนะทุกคนเอาเร็วเราจะเอาไปลาบกัน ตัวเดียวนี้ก็พอแล้ว รอลุ้นปลาขยับอย่างเดียวอ่ะ ไอตัวนี้มันวนกัดด้านหลังเนาะ โดนอีกแล้ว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  กดเข้าป่าด้วย กดเข้าป่าด้วย อุ้ยไซส์ดีครับทุกคนหางแดงเลย เยี่ยม อย่างเดือด พอนะครับเราไม่จะไม่หวานกว่านี้นะครับทุกคนดูสิโอ้โหตัวนี้คล้ายกับโล เราจะไม่เอาหวานกว่านี้นะเดี๋ยว ตรงนี้เราปล่อยเขานะครับเพราะผมได้มาหลายตัวแล้ว พอกินแล้วนะครับนี่กัดเป็นไมโครสปูนนะครับของ King Frog ครับสีเงินเด็ดสุดนะครับ ตัวนี้จะขนาด3เซนน้ำหนัก3กรัมนะ นี่ทุกคน ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปบ้าง อยู่เลยครับโอ้ทุกคนย่อนย่อนกินย่อนย่อนกินครับ เราก็ย่อนตามวังนะครับตรงที่เขาหลบ เคตอนนี้กลับไปสิอุ้ยหลุดอีกแล้ว เบรกก็ไม่ได้แน่นหนึบอะไรมากฮะ ไม่กัดแล้ว มีตัววนเข้ามาแล้วครับทุกคนนี่ดูน้ำบานเลยออกมาแล้วนะ ตียัด กัดไม่โดนนะ ดูเลยครับอยู่เลย ยังมีตัวกัดเรื่อยๆนะทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห กระสูบน้ำแดงมันจะกัดดีแบบนี้ทุกคน กระสูบน้ำแดงจะแรงดีอย่างนี้แหละโอ้โหตัวสีทองเลยครับทุกคน อีกหนึ่งแต้ม ไม่ต้องไปไหนเลย กัดระเบิดระเบ้อ อุ้ยอุ้ยพุ่งปิดเลย สงสัยจะเตี่ยวจัด ครีมก็มีนะไม่ใช้ ทำไมเจ้าไม่ใช้ขอบคุณครับไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาแตกปลาแตก ปลาแตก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  ปลาแตกปลาแตก <laughs> ปลาขยับเรายัดเหยื่อเลยนะครับอีกหนึ่งแต้มทุกคนก็เป็นสีเงินนะครับ นี่ตามมานะครับ นี่โดนแล้วทุกคนโดนแล้วโดนแล้ว ตัวนี้อย่าหมดแล้วกัน ขาดแน่เลยแบบนี้ครับ ปลามันอ้อมต่อครับ อุ้ยหลุด โอ้โหทุกคนเสียดายอ่ะหลุดอีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้มันพลาดต่อทุกคน ใหญ่ด้วยใหญ่จัดเลย ภาวนาอย่าให้สายขาดอย่างเดียวอ่ะ เนี่ยพอผมกำลังเปลี่ยนเหยื่อนี้กัดดีจริงเลยนะ ขอใช้เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับ นี่ เขียวนกแก้ว ดูเฮ้ยตามมาตอนแรกเป็นไง ส่งไปอีกรอบโดนอีกแล้วครับผม ทุกคน หมายเดียวหมายเดิม แต่เปลี่ยนสีเอานะครับ เวลาเขาระแวงปุ๊บเราก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเหยื่อไมโครสปูนโอ้ตัวนี้อ้วนแบบ ไข่แน่นอนครับทุกคน โอ้โหดูท้องเนี่ย ดูสิ ตัวนี้ปล่อยครับ จับเขาแบบถนอมถนอมด้วย ไป ขึ้นมาต้นน้ำไข่นะ โอเคไปบ๊ายบาย ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วเหรอ ขึ้นแล้วเราก็ยัดครับ นี่ โอ้โหนี่ไงบอกแล้วเราขึ้นปุ๊บก็ยัดเลย มันจะกัดอยู่นะครับนี่ไง โอ้โห ดุเดือดครับผม ตรงนี้ได้ไม่ต่ำกว่า30ตัวแล้วมั้ง <laughs> โหดจัดเป็นตัวผู้ครับทุกคนฉีดใช่ไหมฉีดแล้วเนี่ย โอเค ตัวผู้เกล็ดเขาจะสักๆนะ ไม่ต้องไปไหนเลย ตีอยู่หมายเดียว ตีปดตีปดอยู่นี่นะครับ ตัวมันเล็กอะ ไปโตๆก่อนนะแล้วค่อยกลับมาอีกครั้งนะครับ โอเค ไม่มีตัวก็เราก็มาเล่นแบบนี้ก่อนครับ นี่กัดได้ไหม กัดแล้วเราก็ยัดเลย อยู่นะครับผมอยู่แล้วครับ โอ้โหตัวแค่นี้แรงอย่างดีอะ ไม่ต้องไปไหนจริงๆครับอยู่นี่แหละทั้งวัน โอ้ย ไป สีเขียวนกแก้วนะครับฝากผลงานไว้ด้วย โอ้ยเป็นกระดิ สีเขียวนกแก้วนะครับฝากผลงานไว้ด้วยเป็นของ สีเขียวนกแก้วนะครับ สีเขียวนกแก้วนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับของค่าย King Frog นะครับขนาด3เซนน้ำหนัก3กรัมนะตัวนี้ เป็นโขนเลยไป หน้าท่อกัดง่ายครับพอเขาไล่ปุ๊บเราก็ตีเลย